สวัสดี ผู้ติดตามช่องผมนะครับ และผู้ชม วันนี้ก็ มีปลามานำเสนอราคาถูก ตัวละ5 บาทนะครับ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่แล้วล่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้ว นี่ผมส่งทั่วประเทศนะ ก็ คือว่าบอกตรงๆเลยว่า มันหายาก ปลากัดช่วงนี้จตุจักรหา อะไรมันยากมากเลยไปมันก็ไม่มีผมก็เลยสั่งมาเยอะมาก แต่ปกติผมก็ขายถูกอยู่แล้วล่ะ สีก็จะประมาณเนี้ย บางตัวก็อาจจะรอลอกสี ผมก็จะปล่อยตัวละ5 บาท นี่นะสนใจทักมาเลยรีบเลย เพราะ พวกนี้ผมไปเอาผมต้องจองถ้าอยู่ๆไปเดินเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วไปเดินเลือกมันไม่ได้มันไม่มี เราก็ต้องจองเขาก็จะไปรับจาก ฟาร์ม บ่อที่เขาไปเอาประจำ พ่อค้าแม่ค้าที่จตุจักรนั่นแหละแต่ เราก็ไม่รู้ ว่าเขารับมาจากไหนเพราะเขาไม่พวกเนี้ย มันเป็น แหล่งทำกินเขาเขาไม่เปิดเผยหรอก ผมก็รับมาเยอะก็ ไปหลายรอบมันก็เสียเวลาเพราะปกติผมก็ รับมาไม่เยอะหรอก แต่ทีนี้ เวลาลูกค้าสั่งมันขาดตอนหรือว่า ลูกค้า ได้ปลา ที่ว่าตัวเล็กไป อันนี้ผมก็ สั่งมาเยอะสามารถคัดได้ และ ที่ผมขายถูกได้ผมไม่มีค่า เช่าร้าน ผมเลี้ยงที่บ้าน ผมถึงขายได้นะในราคาถูก เต็มที่ก็มีค่าอาหาร แต่ถ้า สวยๆเลยก็ผมขายตัวละ10 บาท แต่ถ้ามันผ่านไปสัก2 อาทิตย์หรือว่า เดือนหนึ่งราคามันก็จะปรับขึ้นจากตัวละ10 บาทเป็น20 30เพราะว่าตัวมันก็ยังเป็นไซส์วัยรุ่นอยู่ แต่ก็ถือว่ากำลังสวย ถ้าคนเลี้ยงปลานะครับ เขาจะ ไม่เอาไซส์ใหญ่ เพราะไซส์ใหญ่คือปลาแก่ เลี้ยงได้ไม่นาน มันจะตาย เอาไซส์วัยรุ่นกำลังดีประมาณนิ้วครึ่งเนี่ย เลี้ยงกำลังดีครับ ปลาจะอยู่กับเราได้นาน นี่ผมก็ไม่มีเวลา จะไปเพาะเขาหรอกเขาเยอะมากก็อย่างตัวเมียถ้าเขาท้องเต็มที่แล้วไม่มีตัวผู้รัดก็ตาย